ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาวะภูมิอากาศวันนี้ของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นก็ขอแนะนำแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับผม ที่จะมาสร้างบรรยากาศในการรายงานอากาศประจำวันนี้คือวันที่ 29 ก็คือหมูเด้งนะครับ ได้รับเชิญมาเข้าร่วมการวิเคราะห์ภูมิอากาศของประเทศไทยวันนี้ครับผม เรามาติดตามว่าหมูเด้งจะส่งผลยังไงกันบ้างนะครับ โดยภาพรวมของประเทศไทยวันนี้มีฝนน้อยนะครับผม เกือบทั่วทุกภาคครับ ประมาณ 40-50% แค่นั้นเองนะครับผม เรามาติดตามดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของประเทศไทยประจำวันที่ 29 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยพบว่าประเทศไทยวันนี้พื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณที่มีฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ได้แก่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานีครับผม ส่วนจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผม โดยเฉพาะในช่วงเวลาประมาณ 14 ถึง 18 นาฬิกานะครับ ส่วนฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกหนักแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนั้น จะอยู่ในช่วงประมาณตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับผม เที่ยงคืนเป็นต้นไปเกือบจะถึงประมาณตี 4 ตี 5ครับ กลุ่มฝนบริเวณนี้ที่เข้ามาปกคลุมช่วงดึกช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 30 ครับผม โดยดูจากโมเดลฝนที่ได้วิเคราะห์กันเมื่อวานนี้นะครับ เรามาดูการรายงานอากาศของประเทศไทยวันนี้ วันที่ 29 กันยายน ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ นั้นหมูเด้งได้การวิเคราะห์เสนอข่าว การรายงานสภาพภูมิอากาศวันนี้ว่าลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 29 กันยายน ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน เริ่มพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับผม และมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฝนตกหนักซึ่งอาจจะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับสำหรับในช่วงวันที่ 29 กันยายนถึง 3 ตุลาคมนี้ประเทศไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนจะมีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นได้โดยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่งและมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงจะมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและประเทศและทะเลจีนใต้ประกอบกับจะมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ตามสไตล์ของหมูเด้งกันครับผมโดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้วันที่ 29 กันยายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนมนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 29 กันยายนสำหรับทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และกรุงเทพมหานครกันครับผม สำหรับภาคกลางวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ เลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคใต้กันครับผม ตามสไตล์ของหมูเด้งกันครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน คาดการพยากรณ์อากาศไว้ว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับ แล้วเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม ตามสไตล์ของหมูเด้งกันครับผม หมูเด้งได้มาช่วยนะครับวันนี้โดยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครในอาทิตย์ที่จะถึงนี้คือตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนจนถึงวันที่ 5 ตุลาคมนั้น พบว่าวันที่ 30 กันยายน คือวันพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสสำหรับวันอังคารที่ 1 และวันพุธที่ 2 ตุลาคม คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครทั้ง 2 วันจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่นะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผม ส่วนวันพฤหัสที่ 3 และศุกร์ที่ 4 ตุลาคม คาดการณ์ว่า กรุงเทพมหานครนั้นจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผม ส่วนวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนั้นคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ 31 ต่ำสุดที่ 23 องศาเซลเซียส พบว่าอุณหภูมิของกรุงเทพมหานครได้มีการลดลงนะครับผมในอาทิตย์หน้าลดลง 1-2 องศาครับ เรามา ดูการพยากรณ์อากาศ เรามาดูการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสมล่วงหน้า 24 ชั่วโมงข้างหน้าของกรุงเทพมหานคร คือตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาวันนี้จนถึง 7 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม คือวันที่ 29 ถึงวันที่ 30 ครับ โดยมีการคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครมีบริเวณที่มีฝนตกปานกลาง ได้แก่เขตหนองจอก เขตบางรัก บางเขน บางกะปิ ปทุมวัน ลาดกระบัง เขตตลิ่งชัน บึงกุ่ม สาทร จตุจักร ประเวศ เขตสวนหลวง เขตดอนเมือง เขตราชเทวี เขตลาดพร้าว วัฒนา เขตหลักสี่ เขตสายไหม เขตคันนายาว เขตสะพานสูง เขตวังทองหลาง เขตคลองสามวา และเขตบางนานะครับผม คาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะปานกลางครับสำหรับกรุงเทพมหานคร เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝน โดยใส่ข้อมูลจาก windy.com ตามสไตล์ของหมูเด้งกันครับผม โดยพบว่าประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ 12-13 นาฬิกา มีกลุ่มเมฆฝนกระจายเล็กน้อยนะครับผม แต่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกครับในช่วงเวลาดังกล่าว คือตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลา 13 นาฬิกา ส่วนในเวลา 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาประเทศไทยและสปป.ลาวก็เริ่มมีกลุ่มเมฆฝนที่เข้าปกคลุมค่อนข้างหนาแน่นมากขึ้นนะครับ โดยในเวลา 13 นาฬิกานั้นประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยและคาดว่าจะตกอยู่แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดภูเก็ต จังหวัดพังงา จังหวัดตรังนะครับผม อาจจะรวมไปถึงจังหวัดสตูลครับในเวลา 13 นาฬิกาส่วนทางภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับผมกรุงเทพมหานครมีกลุ่มเมฆฝนก็ค่อนข้างน้อยครับ แต่อาจจะตกอยู่แถวทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผมเข้าปกคลุมอยู่โดยเฉพาะจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรีระยอง จังหวัดชลบุรีครับในเวลา 13 นาฬิกา ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมในช่วงเวลาเช้าจนถึง 13 นาฬิกา ส่วนทางภาคเหนือตอนบนมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับเข้าปกคลุมอยู่นะครับผมตั้งแต่จังหวัดน่าน พะเยา เชียงราย ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนครับ ถ้าจะตกก็อาจจะตกในลักษณะเล็กน้อยครับ โปรยปลายเป็นบางจุดนะครับผม ส่วนสปป.ลาวนั้นในเวลา 13 นาฬิกาก็เริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมนะครับ กระจายตัว แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต่จะมีเป็นหย่อมอยู่ทางตอนเหนือคือแขวงไชยบุรีนะครับสำหรับสปป.ลาวในเวลา 13 นาฬิกา และตอนใต้สุดคือแขวงจำปาสักกับอัตตปือ คาดว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยนะครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนหนัก โดยเริ่มมาตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาจนถึงประมาณ 17 นาฬิกานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะเมฆกลุ่มเมฆฝนปานกลางนะครับผมเข้าปกคลุมอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวโดยเฉพาะทางภาคใต้นั้นกลุ่มเมฆฝนปานกลางปกคลุมและอาจจะทำให้เกิดฝนตกตั้งแต่ปานกลางนะครับตั้งแต่จังหวัดนราธิวาสขึ้นมาจนถึงจังหวัดเพชรบุรีครับผมมีโอกาสเกิดฝนตกทุกจังหวัดครับในเวลา 14 15 16 นาฬิกานะครับผมส่วนกรุงเทพมหานครก็เช่นกันก็มีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะส่วนใหญ่จะเล็กน้อยครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแต่จะหนักอยู่แถวจังหวัดปทุมธานีนะครับในเวลา 13 14 15 นาฬิกาอาจจะถึง 16 นาฬิกาครับผมส่วนภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางครับเข้าปกคลุมทุกจังหวัดนะครับผมในเวลา 14 15 16 นาฬิกาส่วนทางภาคกลางนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเกาะอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับไล่มาตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีจังหวัดราชบุรีครับผมอาจจะรวมมาถึงจังหวัดนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางนะครับเข้าปกคลุมอยู่ทางจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารกาฬสินธุ์จังหวัดยโสธรอำนาจเจริญจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ส่วนนครราชสีมานั้นอยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับฝนในช่วง 14 14 15 นาฬิกานะครับส่วนทางภาคเหนือกลุ่มเมฆฝนทางเหนือตอนบนเริ่มจะอยู่ในลักษณะปานกลางนะครับในเวลา 14 15 นาฬิกาโดยไล่มาตั้งแต่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางจังหวัดตากส่วนบนนะครับผมจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาจังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมในส่วนนี้อาจจะรวมมาถึงจังหวัดสุโขทัยได้ครับผมสำหรับกลุ่มเมฆฝนในช่วง 14 15 นาฬิกาส่วนสปป.ลาวนั้นในช่วงเวลา 14 15 นาฬิกาก็พบว่าทั่วทุกภูมิภาคของสปป.ลาวปกคลุมด้วยกลุ่มเมฆฝนนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับผมแต่จะมีปานกลางอยู่แถวแขวงที่อยู่ทางตอนเหนือนะครับโดยเฉพาะไล่ขึ้นไปตั้งแต่แขวงบริคำไซแขวงไซสมบูรณ์แขวงเวียงจันทร์ตลอดทั้งนครหลวงเวียงจันทร์แขวงชัยบุรีหลวงพระบางเสียงขวางแขวงหัวพันอุดมไซบ่อแก้วหลวงน้ำทาและก็พงสาลีครับผมโดยเฉพาะหลวงน้ำทากับอุดมไซมีจุดหย่อมหนึ่งครับคาดการณ์ว่าจะตกในลักษณะปานกลางจนถึงหนักครับผมเป็นหย่อมหนึ่งครับเป็นจุดอยู่ส่วนทางลาวใต้นั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับสำหรับสปป.ลาวในช่วง 14-15 นาฬิกาพอมาดูในช่วงเวลา 16 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่เวลา 14 15 16 นาฬิกานะครับยังอยู่ที่เดิมครับผมเกาะกลุ่มกันอยู่ที่เดิม ตามจังหวัดต่างๆโดยลักษณะทั่วไปจะอยู่ในลักษณะ ปานกลางครับสำหรับประเทศไทยส่วนสปป.ลาวก็อยู่ในลักษณะเดิมในเวลา 16 นาฬิกานะครับคือกลุ่มเมฆฝนตั้งแต่ 14 15 16 ยังอยู่จุดเดิมครับไม่ได้เคลื่อนตัวไปไหนถ้าจะตกก็จะตกในลักษณะปานกลางนะครับแต่จะมีหนักอยู่แถวทาง แขวงหลวงน้ำทากับอุดมไซครับเป็นหย่อมหนึ่งครับผมส่วนทางลาวใต้นั้นหรือลาวตอนกลางไล่ลงไปถึงลาวใต้อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือถ้าตกก็ตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับกลุ่มโมเดลฝนในช่วงเวลา 16 นาฬิกานั้นก็ได้กระจายตัวออกไปแล้วนะครับผม สำหรับประเทศไทยในช่วงเวลา 17 นาฬิกา โดยส่วนใหญ่ประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมแต่ประเทศไทยนั้นจะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่หย่อมหนึ่งครับอยู่เป็นกลุ่มหนึ่งก็ปกคลุมหลายจังหวัดเหมือนกันนะครับผมอาจจะปกคลุมมาตั้งแต่จังหวัดมุกดาหารกาฬสินธุ์สกลนครอุดรธานีขอนแก่นจังหวัดหนองคายจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดเลย ชัยภูมิมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ดบางส่วนนะครับผม สุรินทร์บางส่วนและบุรีรัมย์บางส่วน นครราชสีมาครับผมเป็นกลุ่มหนึ่งครับซึ่งกลุ่มเมฆนี้ก็จะอยู่ในลักษณะค่อนข้างที่จะปานกลางนะครับผมแต่ในส่วนจังหวัดที่ลักษณะเล็กน้อยก็อยู่แถวจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรนครสวรรค์ชัยนาทอาจจะเลยมาถึงสิงห์บุรีครับกลุ่มเมฆนี้ในลักษณะเล็กน้อยนี้นะครับผมถ้าเริ่มมีฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 14 15 16 17 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนนี้ก็อาจจะเป็นฝนต่อเนื่องมาครับสำหรับประเทศไทยส่วนทางสปป.ลาวนั้นกลุ่มเมฆฝนได้กระจายตัวออกไปหมดแล้วนะครับผมในเวลา 17 นาฬิกาแต่จะมีเป็นหย่อมอยู่แถวที่ติดเล็กน้อยอยู่แถวบริคำไซกับแขวงคำม่วนครับรอยต่อ เป็นหย่อมหนึ่งและก็อีกกลุ่มหนึ่งในลักษณะเล็กน้อยก็อยู่แถวแขวงพงสาลีนะครับมีส่วนผสมในส่วนบางส่วนของแขวงหลวงพระบางและหัวพันครับสำหรับสปป.ลาวในเวลา 17 นาฬิกาพอมาดูโมเดลฝนในช่วงเวลา 20 นาฬิกาก็พบว่ายังกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเดิมก็ยังอยู่ในที่เดิมนะครับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกายังอยู่จุดเดิมครับแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้ว และสปป.ลาวในเวลา 20 นาฬิกาก็มีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างน้อยแล้วครับผมพอเรามาดูในช่วงเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 29 ก็พบว่ากลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวอยู่ตรงศูนย์กลางของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นได้เคลื่อนตัวสูงขึ้นนะครับเคลื่อนตัวสูงขึ้นมาทางจังหวัดที่อยู่ในหย่อมที่ค่อนข้างจะเป็นฝนปานกลางอยู่แถวจังหวัดขอนแก่นจังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดเลยอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬครับและก็ต่อเนื่องไปจนถึงนครหลวงเวียงจันทร์ครับผมตลอดทางแขวงไชยบุรีบางส่วนส่วนล่างนะครับที่ติดกับจังหวัดเลยครับคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกในลักษณะปานกลางครับในเวลา 23 นาฬิกาพอมาดูในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 29 ลอยต่อวันที่ 30 ก็พบว่ากลุ่มเมฆฝนที่อยู่ในช่วงเวลา 23 นาฬิกานั้นได้เคลื่อนตัวเข้าสู่สปป.ลาวครับผมส่วนประเทศไทยนั้นมีกลุ่มเมฆฝนแทบจะไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยครับในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 29 ลอยต่อวันที่ 30 นะครับผมโดยกลุ่มเมฆฝนนี้ได้อยู่แถวแขวงบริคำไซนครหลวงเวียงจันทร์แขวงเวียงจันทร์และก็แขวงชัยบุรีครับเป็นกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางครับเข้าปกคลุมในบริเวณนี้ของสปป.ลาวนะครับ ในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 29 ครับผมแล้วมาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาประมาณ 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ของวันที่ 30 นะครับวันจันทร์ ก็พบว่าประเทศไทยนั้นทั่วทุกภูมิภาคมีกลุ่มเมฆฝนน้อยครับผมอาจจะมีเป็นหย่อมอยู่แถวทางจังหวัดตราดจังหวัดระยองจันทบุรีชลบุรีครับสำหรับประเทศไทยและก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วง 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันที่ 30 ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนอยู่นะครับผมติดกับแนวชายแดนกับสปป.ลาวเลยครับเช่นจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวนะครับอำนาจเจริญมุกดาหารนครพนมจังหวัดบึงกาฬครับคาดการณ์ว่าจะมีตกในลักษณะปานกลางนะครับผมในช่วงเวลาดังกล่าวแต่กลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ก็ได้ปกคลุมสปป.ลาวเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะทางไล่มาตั้งแต่แขวงบริคำไซจนถึงแขวงอัตตปือจำปาสักครับแต่ก็อยู่ในลักษณะยังเล็กน้อยอยู่แต่ก็อยู่ในหย่อมเป็นหย่อมนะครับในลักษณะปานกลางเป็นหย่อมอยู่แถวบริคำไซครับผมแล้วก็กลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางหรือค่อนข้างจะหนักอยู่แถวทางภาคเหนือของลาวก็อยู่แถวทางแขวงพงสาลีแขวงหลวงพระบางอุดมไซอาจจะรวมไปถึงหลวงน้ำทาครับในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกาของวันที่ 30 นะครับผมพอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกาของวันที่ 30 วันจันทร์นะครับประเทศไทยและสปป.ลาวนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยแล้วนะครับผมโดยประเทศไทยนั้นภาคใต้ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนภาคกลางก็ไม่มีนะครับผมภาคเหนือก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเช่นกันสำหรับประเทศไทยที่มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ก็อยู่แถวทางภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะแถวจังหวัดตราดจันทบุรีระยองจันทบุรีชลบุรีฉะเชิงเทราครับคาดว่าจะตกในลักษณะเล็กน้อยและอาจจะมีบางหย่อมที่เป็นปานกลางนะครับผมส่วนทางภาคอีสานนั้นมีกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเดิมนั้นได้แผ่กระจายตัวออกไปปกคลุมประเทศไทยนะครับผมโดยพัดเข้ามาทางประเทศไทยโดยสปป.ลาวนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยนะครับผมในช่วงเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 30 โดยกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมอยู่ก็อยู่แถวทางภาคอีสานตอนล่างนะครับเช่นแถวจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญอาจจะรวมมาถึงจังหวัดมุกดาหารครับเป็นหย่อมหนึ่งในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับผมในเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 30 นะครับสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอจบไว้แต่ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 30 นะครับผมโดยภาพรวมก็มีกลุ่มเมฆฝนในช่วงสำหรับภาคอีสานนั้นจะอยู่ในช่วงที่ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมาครับผมอาจจะตกตั้งแต่อีสานตอนเหนือและก็อีสานตอนล่างที่ติดกับชายแดนของสปป.ลาวครับตลอดทั้งเรามาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันของวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ตามสไตล์ของหมูเด้งนะครับผมโดยวันนี้ผมได้เชิญหมูเด้งมาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคเหนือนั้นฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อยู่แถวบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนมครับผม ส่วนทางภาคกลาง วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ แถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนะครับส่วนทางภาคตะวันออกนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อยู่แถวบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นก็เช่นกันครับ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะครับ ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่เช่นส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อยู่แถวบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผมสำหรับสภาพอากาศวันนี้ฝนฟ้าอากาศวันนี้หมูเด้งได้มีการสรุปแบบคร่าวๆว่าประเทศไทยมีฝนน้อยลงนะครับก็เป็นผลดีสำหรับพี่น้องแถวทางภาคเหนือนะครับผมภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางครับที่จะมีน้ำไหลหลากลงมาน้ำก็เริ่มมีน้อยขึ้นนะครับแต่ก็ยังอยู่ในลักษณะเป็นมวลน้ำที่ไหลลงมาอยู่นะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับทางภาคกลางภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางครับยังมีน้ำท่วมขังอยู่ครับผมเนื่องจากว่าได้รับปริมาณฝนมากโดยหมูเด้งก็ได้ฝากความห่วงใยไปถึงพ่อแม่พี่น้องแถวทางภาคเหนือนะครับขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผมเขาบอกผ่านมานะครับส่วนทางภาคอีสานตอนล่างนั้นตามปกติก็จะคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักครับแต่ช่วงนี้มีฝนน้อยลงครับผมไม่แน่ใจว่าแถวชัยภูมิมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์อาจจะรวมมาถึงศรีสะเกษนะครับผมร้อยเอ็ดในบางพื้นที่น่าจะเป็นบริเวณพื้นที่ที่ยังต้องการฝนอยู่ครับผมเนื่องจากว่าปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีฝนมาเพิ่มหรือเปล่าครับในจังหวัดดังกล่าวบางพื้นที่ก็ยังว่ายังแห้งแล้งอยู่ครับสำหรับภาคอีสานตอนล่างๆนะครับโดยหมูเด้งก็ประกาศเตือนมานะครับผมบอกว่าในช่วงวันสองวันนี้ อุณหภูมิจะลดลงครับผมอากาศหนาวจะเริ่มเข้าปกคลุม ทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับอุณหภูมิจะลดลงนะครับผมโดยเขาบอกว่าขอให้ท่านผู้สูงอายุเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับได้รับอิทธิพลจากอากาศหนาวในช่วงนี้ครับเป็นช่วงต้นหนาวปลายฝนต้นหนาวครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยครับจากหมูเด้งครับผมหมูเด้งได้ฝากมานะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์และหมูเด้งก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ